สำนักงานที่ดินจังหวัดพิษณุโลก สาขาบางกระทุ่ม สังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ยึดหลักโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตั้งอยู่ถนนห้วยแก้ว อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก มีภารกิจในการให้บริการประชาชน ด้านการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การรังวัดและทำแผนที่ การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน ให้บริการครอบคลุมพื้นที่ในเขตความรับผิดชอบอำเภอบางกระทุ่ม มีปริมาณเอกสารสิทธิ์อยู่ในเขตความรับผิดชอบจำนวน 38,915 แปลง แบ่งการบริหารงานออกเป็น 3 ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายรังวัด และฝ่ายอำนวยการ ภายใต้การบริหารของนางอุมาพร จินดามณี เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดพิษณุโลก สาขาบางกระทุ่ม อัตรากำลังเจ้าหน้าที่และบุคลากรในสังกัดรวม 15 คน เปิดให้บริการตามวันและเวลาราชการ โดยบริการพิเศษ ซึ่งสอดรับตามความต้องการของประชาชนตั้งแต่เวลา 8:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง หรือจนกว่าคิวสุดท้ายจะแล้วเสร็จ การเดินทางมีความสะดวกด้วยระบบขนส่งสาธารณะที่หลากหลาย สะดวกต่อการเดินทาง มีป้ายบอกทางชัดเจน สามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งผ่าน Google Map มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางตำแหน่งการเข้าถึงจุดบริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน การออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ เช่น ที่จอดรถผู้พิการ ทางลาดสำหรับรถเข็น ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ พร้อมกริ่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ กำหนดผังงานบริการเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและง่ายต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ จัดให้มีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ มีป้ายแสดงชื่อ สกุล รูปถ่าย เบอร์โทรศัพท์ และช่องทางการติดต่อไว้อย่างชัดเจน มีขนาดพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับและวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ติดป้ายและแถบเตือนบริเวณพื้นที่ต่างระดับ มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น น้ำดื่ม เก้าอี้พักรอ จุดเตรียมเอกสาร และมุมเขียนหนังสือ คอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นข้อมูล สัญญาณ Wi-Fi ห้องน้ำสะอาด จัดให้มีระบบบัตรคิวเพื่อการให้บริการอย่างเป็นธรรม เป็นระบบบัตรคิวอัตโนมัติ มีจอแสดงคิว และมีจุดแรกรับ และช่วยในการคัดกรองเอกสารให้คำปรึกษาแนะนำ มีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดบริการในรูปแบบเอกสาร และการสแกน QR Code โดยในปีงบประมาณ 2567 ผลการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการในภาพรวมอยู่ในระดับ 98.27% และได้รับการตรวจประเมินจากผู้ตรวจราชการกรมที่ดินด้วยคะแนน 4.95 จาก 5 คะแนนเต็ม และได้นำผลการสำรวจมาวิเคราะห์ ใช้ในการออกแบบระบบการให้บริการเพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น กำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่เหมาะสม การจัดภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบสำนักงาน เพิ่มพื้นที่สีเขียว ปลูกผักสวนครัว คัดแยกขยะ นำขยะแลกเป็นเงินสมทบทุนกับทางอำเภอ เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ ลดการใช้กระดาษ การนำกระดาษที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ การใช้พลังงานทดแทน โดยติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง ระบบโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ การวางแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติไม่สามารถให้บริการได้ ปฏิบัติงานสำรองได้ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดพิษณุโลกสาขาวังทอง และสาขาบางระกำ และฝึกซ้อมแผนอย่างต่อเนื่องเช่น การฝึกซ้อมป้องกัน และระงับเหตุอัคคีภัย สำนักงานที่ดินจังหวัดพิษณุโลกสาขาบางกระทุ่ม ยกระดับการให้บริการโดยนำโปรแกรมการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม ตามโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศที่ดินระยะที่ 2 ของกรมที่ดินมาใช้ มีระบบการให้บริการเพื่อรองรับการจดทะเบียนต่างสำนักงานที่ดินแบบออนไลน์ ทำการรังวัดด้วยระบบ RTK GNSS Network เพื่อให้แปลงที่ดินมีค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ที่ถูกต้องแม่นยำ เป็นที่ยอมรับในระดับสากล การนำเทคโนโลยีกรมที่ดินที่พัฒนาขึ้นมาใช้ได้แก่ แอปพลิเคชัน Smart Land แอปเดียวจบครบเครื่องเรื่องที่ดิน EQ Lands การจองคิวยื่นคำขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมและงานรังวัดผ่านระบบออนไลน์ e-Service การขอหนังสือรับรองราคาประเมินที่ดินแบบออนไลน์ e-Payment การรับชำระค่าธรรมเนียมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ LandFax การตรวจสอบหลักทรัพย์ การขอสำเนาภาพลักษณ์เอกสารสิทธิ์ในที่ดินได้ทั่วประเทศ e-Land Announcement การเผยแพร่ประกาศของกรมที่ดินผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ให้บริการสืบค้นข้อมูลตำแหน่งรูปแปลงที่ดิน ด้วยระบบภูมิศาสตร์ทางอินเทอร์เน็ต การนำทางไปยังตำแหน่งที่ตั้งแปลงที่ดิน มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการให้คำปรึกษาประชาสัมพันธ์ ผ่าน LINE Official @ที่ดินบางกระทุ่ม และ Facebook สำนักงานที่ดินจังหวัดพิษณุโลก สาขาบางกระทุ่ม มีการปฏิบัติราชการเชิงรุกด้วยการแต่งตั้งชุดเคลื่อนที่เร็ว บูรณาการงานร่วมกับส่วนราชการอื่น เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เกี่ยวกับที่ดิน ให้สามารถเป็นที่ยุติได้ การเชื่อมโยงการทำงานของส่วนราชการ เช่น การเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง ฐานข้อมูลทะเบียนนิติบุคคล กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และการขอทราบราคาประเมินที่ดินกับกรมธนารักษ์ มีความพร้อมในการก้าวเข้าสู่สำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์แบบออนไลน์ โดยได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลโครงการบริหารจัดการงานรังวัดให้มีผลสัมฤทธิ์ระดับดีเลิศปี 2564 ซึ่งยังคงรักษามาตรฐานจนถึงปัจจุบัน รางวัลห้องสารระบบสำนักงานที่ดินดีเด่น ปี 2564 กลุ่ม 4 สำนักงานที่ดินขนาดเล็ก รางวัลโครงการประกวดห้องน้ำสะอาดแห่งปีของสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ ชมเชย ระดับภาคเหนือ ปี 2566 ผ่านการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาดได้มาตรฐานกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ปี 2566 สำนักงานที่ดินจังหวัดพิษณุโลก สาขาบางกระทุ่ม มีความมุ่งมั่นที่จะรักษามาตรฐาน พร้อมยกระดับการให้บริการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อการบริการประชาชนให้เกิดความพึงพอใจและประโยชน์สูงสุด